ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
But you gotta be there for me too.
ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Barbie Story ครับผม วันนี้เราก็มาเล่น map map แนว Barbie นั่นเองนะครับทุกคนครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ Barbie The Movie นั้นดังมากๆเลยทุกคนครับ เห็นเห็นแล้วแบบว่าอุ้ยอยากจะไปดูเหลือเกินนะครับผมผมก็เลยแบบลองตีตั๋วไปดูแล้วนะครับทุกคนสนุกมากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับชายชาตรีแบบผมยังไงล่ะครับ <laughs> ในเกม Roblox ของเรานะครับผมก็มี map Barbie ด้วยทุกคนว้าว map Barbie Story ด้วยนะครับ เรื่องราวของบาร์บี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปที่ Dreamland นั่นเองนะครับ Barbie Land นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับเออ story นี้จะจะดีหรือว่าจะวายป่วงขนาดไหนก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม let's go และตอนนี้เราก็เข้ามาในตัว map เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน map Barbie Dream House Story ทุกคน oh my god รู้สึกมีแต่ความบาร์บี้สีชมพูเต็มไปหมดเลยทุกคนครับ โอเคงั้นเราไปเข้าเล่นกันเลยดีกว่านะครับ map Story อันนี้นะครับผมเนาะ oh my god เรามา Dreamland แล้วทุกคนครับ อะไรอ่ะวันนี้มัน Dreamland เหรอเนี่ย โอเค Dreamland จริง เอาไม่ใช่หรอกหรอคน <laughs> อันนึกว่า Dreamland ของจริง อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมต้องมีไม้เบสบอลด้วย อะไรเนี่ย โอ้โห รถแบบกระตุกมาก เออ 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 ว้าว Dreamland Barbie Dreamland ทุกคนดูสิ ทุกอย่างสีชมพูไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย และนี่ก็คือบ้านของบาร์บี้ทุกคนครับ oh my god บาร์บี้มาแล้วทุกคน สวัสดี ฉันคือบาร์บี้ยินดีต้อนรับสู่ Barbie Dreamland นะคะ โอ้ฉันลอยมาแล้ว โอ้ลอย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 ล่องลอยล่อง นี่ลงมาแล้ว นี่ลงแบบสวยๆเก๋ๆ ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลย และเพื่อนบ้านของฉัน แนะนำเพื่อนบ้านอะไรนะ และเพื่อนบ้านของฉัน เพื่อนบ้านใหม่เหรอ อ๋อ เพื่อนบ้านใหม่ของฉัน เราจะคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้กันดีกว่า เย้เรามาทำความรู้จักกันเถอะ คืน และแล้วก็คืนที่มาถึง oh my god อ๋อ เราจะไปประกวดเดินแบบทุกคนครับ เราจะมีการประกวดคอนเทนต์การแต่งชุดที่สวย ใครสวยที่สุดก็จะเป็นออมเบรเอาเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนี่ ไหนอะแต่งชุดได้เหรอ ถามจริง ไหนแต่งชุดได้เหรอ Welcome to Barbie Fashion Show โอเค อันนี้คือก็จะเป็นการโหวตการแต่งตัวเหรอครับ เอาจริง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครที่แต่งตัวดูดีที่สุดในงานนี้เหรอถามจริง โอ้ยคนนี้เหรอ โอ้ยคนนี้ไม่รับไม่ได้คนนี้รับไม่ได้เอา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 ไปสามดาวพอ ยังยังไม่สวยยังไม่สวย ไม่ผ่านอ่ะไม่ควรเป็นมิสฟองบัว โอ้คนนี้เหรอโอ้คนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยห้าดาวอ่ะไปเลยห้าดาวสวยครับสวย เป็นบาร์บี้ดรีมแลนด์มากเลยค่ะ อ่ะคนต่อไป โอ้เซอร์สโอเคเซอร์สเอาเอาเอาไปห้าแล้วกันอ่ะเซอร์ส นี่มิสดอมบัวนะครับทุกคนครับเอาเอาไปห้าเอาไปห้า อันนี้คืออะไรนี่ อ๋อน้องพิมพ์เหรอโอ้สีชมพูเหมือนกันนะเนี่ยเอาเข้าธีมอ่ะเอาห้าดวงห้าดวงธีมชมพูเหมือนกันนะคะกรีดกรีด <laughs> เราจะสึกมาฟาดใครคะ และแล้วก็ถึงใครคะเนี่ย มาถึงน้องมีฟว่าน้องมีฟกรีดกรีดเอ้าคู่เข้าประกวดไปแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะบ๊ายบายไปเจอกันค่ะผู้เข้าประกวดไปแล้ว <laughs> ไม่นะผู้เข้าเข้าประกวดตกเวทีค่ะ และแล้วก็คือฉันค่ะเย้ นี่เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์แบบหล่อๆย่า งอ เอาล่วง <laughs> อ่าต่อไปโก้ เอาเอาไปสี่ดาวค่ะเธอไม่แมทกับสีชมพูค่ะกิ๊กกี้เห็นตูดอย่างเดียวค่ะรับไม่ได้ และแล้วผู้ชนะก็ได้แก่ โอ้ my god คนนี้ได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดทุกคนจีมอนออสโทปุส โอ้ my god คนนี้ได้คะแนนเยอะนะครับเพราะเขาหล่อเท่มากเลยทุกคนใช่ หล่อเท่เกินไปมุ้ยบาร์บี้เลยให้ผ่านเลยค่ะเอาทุกคนมากินเค้กกันเร็วเพื่อเพิ่ม energy โอ้ my god เพิ่ม energy อยากดูซิลองเพิ่มได้ไหมหรือว่าเป็นเค้กบูดหรือเปล่าเนี่ยถามจริงกินดิอืมว่าเป็นเค้กบูดอืมอร่อยอร่อยอืมเค้กโอ้ตอนนี้มันก็ดึกเกินแล้วนะพวกเราว่าพวกเราไปนอนกันดีกว่าไหมล่ะ โอ้วันนี้สนุกมากๆเลยโอ้ my god วันนี้สนุกมากๆเลยนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าดรีมแลนด์นั้นมีแต่ความสนุกทุกวันเลยโอ้ my god โอเคเช้าแล้วทุกคนครับอุ้ยตายฉันนอนบ้านฉันนอนบ้านในกับกอเหรอคะกรีดกรีดอะไรอ่ะโอ้มันต้องเป็นวันที่ดีมีความสุขแน่นอน มีความสุขเหมือนทุกวันแล้วจริง ทุกๆวันมีแต่ความสุขนะครับทุกคนครับอะไร Good morning ค่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นบาร์บี้ บาร์บี้ตกตึกตาย <laughs> อนาถ จบแล้วครับโอเคจบ happy ending ทุกคน happy happy ก็บ้าละ เกิดอะไรขึ้นอะบาร์บี้ บาร์บี้ are you okay เธอเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้แต่เธอโดนสกับอีกโดนสกับอีกไปลงสกับ <laughs> <laughs> บาร์บี้โดนลุมสกรรม ไม่นะ ฉันไม่ perfect เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เธออะอาจจะดูเก่าแล้วก็ได้นะ ฉันว่าเป็นแบบนั้นแหละ ไม่ไม่จริง มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเนี่ย หรือว่า อันนี้มันจะโยงเหมือนในหนังหรือเปล่าทุกคนครับ ที่แบบว่าในหนังเราไม่ spoil ดีกว่าทุกคน <laughs> มันเหมือนในหนังเด๊ะเลยอะ โอ้ my god เราเราต้องไปหาเธอแล้วล่ะ ว่าใครคือต้นตอของเรื่องนี้ต้องไปหาเธอเหรอ เพื่อไปถามมันเหรอ อ๋อเพื่อไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับบาร์บี้โอเคได้เลย เรามาหาใครเนี่ย เอาสวัสดีทุกคน say hello หน่อย say hello อุ้ย ทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลยอะอะไรอะวิลลี่บาร์บี้อ๋อเหมือนในหนังเลยทุกคนครับวิลลี่บาร์บี้ปะไอ้นั่นน่ะบาร์บี้บาร์บี้ไม่สวยอะเออ oh my god บาร์บี้และผมเพื่อนมากมายมาทำอะไรที่นี่นะเนี่ย oh my god ทำไมบ้านของคุณพี่นี่คือแบบสวยสดงดงามมากมีแต่หลายสีเนี่ยอืมบาร์บี้เลยมาถามว่าตัวเองเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบ what happened มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเอออะไรอ่ะ อะไรมีเครมาโดนมาจากไหนวะเนี่ย อะไรไม่นะ มีโดรนมาตามหาฉันด้วย oh my god เราต้องทำลายโดรนทิ้งให้หมดเลย oh my god จู่ๆก็มีโดรนมาจากไหนไม่รู้ โอ้ยตีโดรนก่อนตีโดรนทุกคนตีโดรนตีโดรนบาร์บี้แอบส่องบาร์บี้แอบส่องไม่นะโดนบาร์บี้แอบโดนส่องแล้วไม่นะไม่นะตีให้มันตายเดี๋ยวตีให้มันตาย โอ้ว่าแต่มันมาจากไหนกันเนี่ย มันมาจาก real home เลยล่ะ ไม่ใช่ real world ครับ real world <laughs> ฮะโลกแห่งความเป็นจริงเหรอ โลกของความเป็นจริงอ่ะ คือที่ไหนอ่ะ ฉันไม่รู้ไปที่ไหน มันออกไปจากดรีมแลนด์ไกลแสนโพ้นเลยล่ะ เออเขาบอกว่าเราจะอยู่ที่ดรีมแลนด์หรือไปที่ real world ดี เออเราไปที่ real world ไหมทุกคนอ่ะเราจะไปออกหาความเป็นจริงกันดีกว่าทุกคนครับ โอเคนั้นเราต้องการที่จะไปกันเลย ไปที่ real world เพื่อไปหาความจริง ว่าไอ้เจ้าโดรนพวกนี้มันมาจากไหน เราต้องไปที่ real world ทุกคนครับ oh my god ไปเลย โอ๊ยทะลุไปเลยเหรอเนี่ย oh my god ออกจากดรีมแลนด์ <laughs> เออทะลุมาได้ไงเนี่ย เออ ฉันไม่รู้เหมือนกันจู่ๆมันก็พามาฉันที่ที่ real world โอ้ทำไมที่นี่ไม่มีสีชมพูเลยอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก มันก็ดูแปลกตาอยู่แล้วปกติ ฮะ มันไม่สวยไม่สดใสเลย โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ขอทานเหรอปุ๊บจอนคืออะไรอ่ะ ขอความช่วยเหลือเหรอ จะเจอขอความช่วยเหลือแล้ว จะจะเจอบางอย่าง เออช่วยฉันทีสิ เฮล โอ้ คุณมาจากไหนคะเนี่ยคุณคือใครแกเป็นใครอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวนั้นอยู่เดี๋ยวนี้อะไรอะ ซี โอ อะไรคืองง ไม่นะเราต้องรีบหนีกันแล้วหนีไปบาร์บี้ บาร์บี้ลงท่อแบบ <laughs> โอ้ my god บาร์บี้หนีไปแล้ว <laughs> บาร์บี้หนีลงท่อ โอ้เราต้องรีบหนีเจ้า ซี อี โอ นั่นเหรอทุกคนครับ อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหท่อน้ำทิ้งทุกคนครับแล้วลงมาทำไมถามจริงเราก็ต่อสู้กับมันดิมันมาสามคนเรามาตั้งหลายคนนะเว้ยจะไม่กลัวอะไร ว่าแต่เราจะไปซ้ายหรือไปขวา ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดแบบเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ สงสัยไอ้นั่นมันต้องการที่จะเอาตัวบาร์บี้แน่นอนเลยทุกคนครับ โอ้ my god ต้อง protect บาร์บี้ ไม่เอาอ่ะจะไม่ปกป้องบาร์บี้เด็ดขาดให้บาร์บี้มันเป็นโจมันมันมันไปแบบไปตายอะไรก็ได้ไปประกันเป็นตัวประกันไปเลยไปไปไปบาร์บี้ออกไปเอาไปไปว่าแต่เราจะไปทางไหนดีมีซ้ายกับขวาขวาร้ายซ้ายดี เอาเอาเอาซ้ายแล้วกันเอาซ้าย left นะ left ฉันอยากได้ left ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะเอา right หรือเปล่า อ่า left จ้าเราไปทางซ้ายกันดีกว่าทุกคนไปทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายอาจจะปลอดภัยก็ได้ทุกคนครับ โอ้โหไม่ปลอดภัยแล้วเห็นขนาดนี้ก็ไม่ปลอดภัยแล้วทุกคน โอเคขอไปทางขวาได้ไหมอ่ะ <laughs> ก็ข้างหน้าดูสิมันไปไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ my god น้ำกรดเต็มเลยเขียวอือเต็มไปหมดเลยอีอีขี้แน่ๆเลยอะไรอ่ะ obby เหรอโอ้ my god obby is obby ทุกคนครับ โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเราต้องหาทางไปจากที่นี่ในการที่เรากำลังโดดจะโดด obby เนี่ยนะแล้วบาร์บี้อยู่ไหนอ่ะเออบาร์บี้หายไปไหนบาร์บี้ จู่ๆบาร์บี้ก็หายตัวไปอีกแล้วทุกคนโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลโลหิตเกือบแล้วไงเกือบกูซุยเย่ละโอเคไปต่อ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 เราต้องรีบมาตายค่ะทุกคนครับเพราะเราเก่งโอ้ยตายแล้วลดเหลือยี่สิบแล้ว oh my god มีอาหารให้กินไหมเริ่มหิวแล้วว่าบาร์บี้
โอ้ยแล้วบาร์บี้รอดมาได้ไงเนี่ยบาร์บี้แกว้าไปเหรอแกโปรใช่ไหมบอกฉันไปดีๆนะไอ้บาร์บี้แกโปรใช่ไหมฉันรู้นะบาร์บี้แกโปรแน่ๆเลยดีมากเพื่อนๆทุกคนรอรอออกมาได้แล้วเรารีบหนีไปดีกว่าไหมเอาไปไปไปรีบหนีไปดีกว่ามีบันไดด้านบนด้วยอ่ะขึ้นไปไม่ได้ด้วยครับคุณบาร์บี้ บาร์บี้ขึ้นไปก่อนเลยบาร์บี้ ขึ้นไปก่อนเลยบาร์บี้ Let's go เร็วรีบๆไปกันเร็วพวกเรา อ่ะไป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 กันเลยไปกันเลยไป รีบไปสิครับพี่ โอ้โอ้ไม่นะ ฉันเจอพวกแกแล้ว หามาตั้งนานรีบไปกับพวกเราเร็ว ว่าแต่จะไปไหนเหรอ ฉันจะพาเธอกลับไปเดี๋ยวนี้ โอ้ my god จะพาเธอกลับไป เพราะว่าจะเอาไปมันคือเงินและเงิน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 
เอาไปขายแล้วเอาบาร์บี้ไปขายเหรอชิบหายแล้วไอ้พวกนี้มันจะเอาบาร์บี้ไปขายหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ เขาจับเธอไปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะจับเธอไปแล้วล่ะ โอ้ my god บาร์บี้ บริษัทบาร์บี้ทุกคน อย่าบอกว่ามันอยู่ในนั้นน่ะมันโดนจับไปแล้วอ่ะ โอ้ my god เราต้องไปช่วยเธอหรือเปล่าเนี่ย โอ้ต้องไปช่วยใช่ไหมเนี่ยถามจริง โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห security เต็มเลยโอ้โห security เต็มเลย โอ้ my god ไอพวกพนักงานทั้งหลายมันออกมาแล้ว โอ้พวก security ตีมันเลย security อ่ะอย่าไปกลัวโอ้โหเลือดลดรัวๆรัวๆเลยตอนนี้โอ้โหเลือดลดพวบเลือดจะแดงไหมเนี่ยพี่โดนเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้น อ่ะรีบๆบุกไปเร็วช่วยบาร์บี้เร็วเข้ามันจะจับบาร์บี้เอาไปขาย <laughs> โอ้ my god มันถึง last fight boss แล้วทุกคน โอ้ ฮะพวกแกมาถึงนี่ได้ไงเนี่ยฮะ เฮ้ย ฉันอุตส่าห์จะจับบาร์บี้เอาไปขายซะหน่อยจะไม่ให้เพื่อนของแกคืนเราเด็ดขาดโอ้ my god อย่าบอกเราต้องทำการ ซี อี โอ แล้วเลือดคือพี่โดนแม่งเหลือไม่กี่ติดเดียวแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยทุกคนช่วยหน่อยพี่โดนจะตาย โดนตายไม่ได้นะ เอาเลยโอ้ตาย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  ตีมันตีมันทุกคนตีมันตีซีโอมัน รอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่มันจะเอาพี่โดนคนเดียวมันจะเอาพี่โดนคนเดียวโอ้ ระวังโดนนี่แทงแทงโอ้แทงไปยังแทงไปยังโอ้โดนโดนเสียบเสียบแทง เย่ซีโอตายแล้วเย่ บาร์บี้ออกมาเร็วบาร์บี้ โอ้ my god พวกเธอทำได้ เรารีบไปกันดีกว่า อะเราแล้วออกไงอะบาร์บี้ <laughs> บาร์บี้แล้วบาร์บี้จะออกไงมันโดนล็อกแบบนั้นอะ อะไรอะ เราไปดูที่ดูคอมพิวเตอร์เร็วเข้าไปเช็คว่าเออเขาหาเราอะไร what you can find โอ้ my god คืออะไรไปทำไมที่คอมพิวเตอร์ไปส่องหาข้อมูลเหรอ มันต้องมีข้อมูลอะไรสักอย่างนี่แหละอะดูซิดูซิ อ๋อมันต้องทำข้อมูลอะไรอะ เออ need some more help โอ้จะให้เราช่วยเหรอจะช่วยอะไร The time take to this โอ้เฮ้ยอะไรกันเลยขึ้น อ้าวเป็นเคนปลอมตัวมาเหรอเนี่ย Oh my god เคน เคนมาได้ไงเนี่ยเคนเธอสบายดีใช่ไหม ว่าแต่หายไปไหนมาเนี่ยฮะ <laughs> โอเคใช่ไหมไรโอเค เคนมันรอดไปได้ไงเนี่ยให้เคน ว่าแต่เราเจอเคนได้ไงนะงงไปหมดละ <laughs> ว่าแต่เราจะตัดสายสีอะไรเนี่ยอะคัดวันสักอย่างหนึ่งมีน้ำเงินกับแดงเหรอเนี่ย เราจะตัดเส้นอะไรดีเพื่อจะช่วยบาร์บี้ออกมา โอ้ my god ต้องช่วยบาร์บี้ออกมาเราต้องตัดเส้นอะไรสีสีสีแดงแล้วกันสีแดง ไม่อ่ะแต่ตัดสีน้ำเงินดีกว่าอ้าวสังั้นอ่ะ <laughs> ตัดสี blue ตัดน้ำเงินจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ไม่นะ ตัดผิดเส้นแน่ๆเลย ไม่ ตัดเส้นสีน้ำเงินแล้วเราก็โดนขัง <laughs> ไม่พวกเราติดกับดักกันหมดเลย bad ending <laughs> โอเคนะครับวันหลังก็อย่าไปตัดเส้นสีน้ำเงินทุกคนไม่งั้นเราจะได้ bad end ทุกคนก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับ Barbie Story ทุกคนใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและไลฟ์สตรีมใหม่ๆของพี่ดลด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายจบแบบ bad end แบบงงมากสรุปช่วยบาร์บี้ไปสำเร็จนะครับแล้วก็เราก็โดนขังหมดเลยทุกคนใช่โอเคบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
響いてるのは君と僕のキス二人分け合った傷を書いて君の。